สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ สองสามหกเจ็ดสอง และคุณกำลังอยู่กับคลิปไปดูมาแล้วกับ สองสามหกเจ็ดสอง ครับ สำหรับวันนี้ผมไปดูหนังเรื่องนี้มา The Protege นะครับ เธอรหัสสังหาร สำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ เข้าฉายเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ความยาวหนัง หนึ่ง ชั่วโมง ห้าสิบ นาที หรือว่า หนึ่งร้อยสิบ นาทีนะครับ กำกับโดย มาร์ติน แคมเบล ครับ สำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ เป็นหนังที่เล่าเรื่องราวของ อ่า เรียกว่าสาวเพชฌฆาตคนหนึ่งนะครับ ที่ เล่าชีวิตของเธอนะครับ ตั้งแต่วัยเด็กจนกระทั่งถึงวันที่เป็นเรียกว่าเป็นมือหนึ่งของนักฆ่าเลยแหละ เนี่ยนะครับ เอ่อ ชีวิตของเธอผ่านอะไรมาบ้าง แล้วอะไรทำให้เธอแกร่งจนถึงขนาดนี้ สามารถไปดูได้ใน The Protege เธอรหัสสังหารนะครับ กับ เอ่อ ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ <laughs> ขออภัย อ่ะ โอเค ไปต่อ สำหรับความรู้สึกหลังดูของผมนะ หนังเรื่องนี้เนี่ย เอาจริงๆเนี่ย ตอนดูหน้าปกนะ เนี่ยนะครับ อ่า เนี่ยนะครับ ผมรู้สึกมีความรู้สึกเหมือนกับว่า โอ้โห นี่หนังเกรดบีหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันมันเช่าเข้าฉายลงเนี่ย ปกมันแบบแลดูแบบเฉยเฉยนะฮะ มันดูแบบ เอ้ย แบบ นี่มันหนังแบบไม่มีจุดสนใจอะไรเลยหรือเปล่าเนี่ยนะครับ มีดาราอยู่สามท่านนะครับ ก็คือ อาจากซ้าย อาจากขวานะครับ ขวาเนี่ย ซามูเอล แอล แจ็คสัน น่าจะคุ้นกันดีนะครับ นิกฟิลลี่นะครับ แล้วก็คนซ้ายเนี่ย ไมเคิลคีตันนะครับ อดีตแบทแมนนะครับ แล้วก็คนกลางคุณแม็กกี้คิวครับ ซึ่งปกติจะเห็นเธอในหนังดราม่า หนังจีนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมรู้สึกว่าเห็นหน้าในหนังฮอลลีวูดได้ค่อนข้างบ่อยนะ คือ คือจะบอกว่าตัวดาราเนี่ย ถือว่าเป็นระดับไม่ ไม่ขี้เหร่เลยนะ ค่อนข้างดังนะครับ ทั้งไมเคิลคีตันแล้วก็ซามูเอล แอล แจ็คสันนะ แต่ว่าคนกลางเนี่ยเราก็แบบ เอ้ย ปกติเธอก็ไม่ได้แบบเด่นอะไรมากนะ แล้วก็ออกจะดูแบบแนวดราม่าอะไรเงี้ยนะครับ แต่ปรากฏว่ามาในหนังเรื่องนี้ครับ ความรู้สึกของผมคือผมชอบตัวละครทั้งสามตัวนะ ทั้งซามูเอล แอล แจ็คสันนะครับ แล้วก็ไมเคิลคีตัน แล้วก็สาวคนนี้แม็กกี้คิว เธอ เธอแสดงได้ดีนะ สวย แล้วก็ ดูตอนฉากบู๊เนี่ย ก็แบบ เออ ไม่แน่ใจว่าใช้ stand-in หรือเปล่า แต่มันดูแล้วมันเนียนนะครับ โอเคมากๆนะ Protege เนี่ยความหมายเนี่ยก็คือแปลว่าผู้ถูกอุปถัมภ์นะครับ อาจจะหมายถึงนางเอกของเรื่องนี่แหละนะครับ เพราะว่าซามูเอล แอล แจ็กสันเนี่ยนะครับในตัวตัวเรื่องเนี่ยเขาไปเจอสาวคนนี้มาตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วก็นี่เห็นไหมว่าสวยแหมสวยด้วยนะครับ อึดด้วยนะครับ แล้วก็เก่งด้วย เก่งมากๆนะครับ เก่งชนิดที่ว่าแบบโอ้ คือ คือถ้าอยากจะดูสายลับที่แบบเลเวลประมาณสักจอห์นวิกเนี่ย สาวนะ ให้มาดูคนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็คิวบูเนี่ย เจ๋งอะเจ๋งเจ๋งนะครับ เอ่อ ถือว่าครบเรื่องอะนะครับ ในความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยผมมีความรู้สึกนะนอกจากสวยและเก่งขนาดนี้อยากให้มีภาคต่อมากๆเลย แต่ไม่รู้ว่ารายได้หนังจะเป็นยังไงนี่สินะครับ มีการพูดถึงจอห์นวิกและก็คาสิโนรอยัลมาด้วยนะครับ อืม นะ เพราะฉะนั้น ตัว production ของหนังเนี่ยจะบอกว่า เอ่อ ถึงแม้ปกมันจะดูเหมือนเกรด B ใช่ไหม แต่ตัว production นะครับ ทั้ง ภาพนะครับ เสียงดนตรี เสียงประกอบนะครับ แล้วก็ cast ตัวแสดงเนี่ย เป็นระดับที่เรียกว่าอยู่ในระดับเดียวกับ Marvel นะ ผมให้เครดิตประมาณ หนังมันโทนคล้ายๆ Hawkeye อะครับ อ่า นี่นี่นี่เธอคนนี้นะครับ นี่นี่นี่คนนี้นะครับ คือสวยอะนะครับ สวยแล้วก็เก่งด้วยนะครับ ชอบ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  นี่ อันนี้ปกนี้แน่ present นางเอกมากๆเลย ก็จริงๆแหละนางเอกเป็นตัวเอกของเรื่องเลยแหละ แต่ที่ผมอยากให้ไปดูคือความอึดกับความสวยของเธอแล้วก็หน้านิ่งของเธอนะ ในหนังเนี่ยบอกว่าตั้งแต่ตอนเป็นเด็กนะ จนกระทั่งถึงโตเนี่ยใช้เวลา สามสิบ ปีเลยนะ อ่า หนังค่อนข้าง โหดนะครับ แต่ว่าก็ยังโหดแบบ เลือดก็ยังมีมีเลือด แต่ว่า มันก็ยังไม่ได้ถึงขนาดขยะแขยงนะ ถ้าสมมุติเพื่อนๆดูระดับแบบ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ผู้ชายอะไรเงี้ย คาสิโนรอยัลเงี้ย อ่า อยู่ในอยู่ในเลเวลนั้นได้นะครับ เลือดก็มีนะครับ แต่ก็ไม่ได้ดูขยะแขยงนะ ก็หนังเรื่องนี้นะครับ ไม่ใช่ว่านางเอกจะแบกคนเดียวนะซามูเอล แอล แจ็กสันนี่แบ่งไปเยอะเหมือนกัน ส่วนไมเคิลคีตันเนี่ยไม่ใช่มาเป็นตัวประกอบนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะ บทเยอะมาก แล้วก็ ตอนจบของหนังเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่า แต่ เพื่อนๆ ผมแนะนำให้เพื่อนๆไปดู แล้วมาเล่าให้ผมฟังทีว่าเพื่อนๆดูแล้วคิดว่ารอดหรือไม่รอดครับ นี่เป็นฉากที่ เรียกว่าสามคนนี้มาเจอกันนะครับนะซามูเอล แอล แจ็กสัน แล้วก็แอนนานะครับด้านซ้าย แล้วก็ทีมแก๊งซิ่งในเวียดนาม อ้อ หนังเนี่ยมี background อยู่ในประเทศเวียดนามด้วยนะนะครับอ่าเพราะฉะนั้นผมไม่แน่ใจว่าถ่ายทำในไทยหรือเปล่า แต่ว่า background เนี่ยมันดูเป็นเวียดนามเวียดนาม แต่บรรยากาศเนี่ยแบบไทยมากเลยอ่าและนี่ก็คือไมเคิลคีตันนะครับ ดีๆเป็นหนังที่ดูสนุกดีครับ มันนอกเหนือความคาดหวังนะครับ แล้วผมดูแล้วผมรู้สึกเออเฮ้ยโอเคฮะ หนังเรื่องนี้มันดูแล้วคุ้มอ่ะนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ไปดูแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างบอกไว้ใต้คลิปได้นะครับ คุยกันได้ว่าเออ ไปดูมาแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับ เอ่อถ้าใครหักดูหนังบู๊นะ หนังเรื่องนี้เนี่ยจะค่อนข้างปูพื้นค่อนข้างเยอะ ในฉากบู๊ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่มันจะมี part ที่เหมือนเราต้องทำความรู้จักอุปนิสัยตัวละครนะครับ บริบทของตัวละคร แล้วก็ความเป็นมาของทั้งสามตัวละครหลักนะครับ จริงๆมันมีตัวละครที่สี่ด้วยเป็นบอสของเรื่อง ก็ไปดูกันในหนังได้เลยนะ ขอบคุณทุกท่านมากสำหรับ การติดตามรับชมคลิปไปดูมาแล้วกับ Song3672 ในวันนี้นะครับ นอกจากหนังเรื่องนี้แล้วมีนักฆ่าหญิงคนไหนบ้างไหมที่เก่งพอๆกับ แอนนาในเรื่องนี้สามารถบอกไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ Song3672 ขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ